สบายดีเนาะคลิปนี้เนาะบาวแก้วจะพาทำชมเนาะมาเบิ่งวิธีการเห็ดปลาหมึกเนาะว่าเห็ดปลาหมึกก็คือเห็ดแบบไหนคือเห็ดก็คือคั่วปลาหมึกนั่นแหละเนาะว่าข้าเจ้าเห็ดแบบไหนเนาะมื้อนี้บาวแก้วเนาะจะพาทำชมเนาะมาเบิ่งกันอ่าเนาะอ่อ่ามะเบิงอันนี้ก็คือปลาหมึกเนาะอันนี้คือขั้นตอนเนาะขั้นตอนการเห็ดปลาหมึก มาเลยขั้นตอนแรกก็คือต้องเอาอันเอาอันเอายังกอเอาเอาอะไรนะเอาเอาหนวดมันออกก่อนเนาะเอาหนวดออกก่อนแต่ก็แจงไม่แยกอันนี้คือปลาหมึกแก้วปลาหมึกไข่ปลาหมึกไขทยดึงดึงแก้วอ่ะอันนี้กับเพื่อนกายวนเพื่อนบ้านเท่านะเพื่อนกาแมาเฮ็ดเรียกงูหมึกไทยนี่แหละ

อันนี้ก็รอสุดแล้วเ,เออนี่เ,เนะาะอันนี้ก็เป็นอ่าเป็นแผนกพวกเผาเนาะพวเผาเห็ดอันนี่ตอนนี้กําลังเตรียมปลาหมึกอ,อ,อยู่เนาะออันนี้ก็แผน,นกแผนกไผ่แผนกหูเข่าเน,ะน,นาะพวกก็เอ่อเห็ดตลาดเห็ดตลาดขี้ยงเห็ตลาดคือกัน ภาษาเราเรียนว่าคั่วเนาะคั่วคั่วประมึกนั่นแหละเนาะว่คั่นคั่วคั่วแล้วเพื่อเตรียมเตรียมการเนาะเตรียมการที่จะเอาอันส่งเข้าไปในตัวเนาะแล้วก็แปรรูปเป็นอาหารเพื่อส่งให้ลูกค้านั่นเนองเนาะว <Okay. S 1> ันนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะลูกค้าก็ค่อนข้างจะหลายหน่อยนิดนึงเนาะ <Okay. S 1> อันนี้ซื้อซื้อยังซื้อนาเดชตอนคือนาเดช ในชื่อบีชื่อบีอ่ะนั้นชื่อเจออ่าอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนบ้านของเราเนาะกัเพื่อนกับดันดลเนาะมาเห็ดเบียกอยู่วนเมืองไทยเนาะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในเอซีของเขานี่เองเนาะอันนี้ชื่อปลาหมึกอันนี้ชื่อปลาหมึกไข่เป็นปะอันนี้หมูปุ้ยอันนี้หมูปุ้ยอ๋อหมูกุ้ยหมึกไข่ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ คือคลิปนี้ก็คือจะอให้เบิ่งแต่ส้ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาความฮยดีมาแบ่งปันให้กับพี่กับน้องในช่วงในช่วันอีกเนาะก่อนจากการเนะาะกาฝากเนะาะทำชท่วงในช่วงคลิปนี้อยู่เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กดกระดิง่งอย่างเดือนเป็นกำใจใหเบาแก้วหน,น่อยเด้อเนาะสวัสดีค